Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าคันนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Mercedes-Benz เลยนะคะ แต่ออปชั่นคันนี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ที่สำคัญคันนี้วิ่งมาน้อยมากๆค่ะ ออกรถมาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น ก็มาอยู่ที่ Breyton Sure แล้วค่ะ คันนี้เป็น BENZ A200 AMG Dynamic W177 ปี 2025 เลยค่ะ ที่ไปออกห้างก็โฉมนี้เลย เป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยค่ะ เลขไมล์เนี่ยใช้งานมาน้อยเพียงแค่ 4,400 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษวันนี้ค่ะ 1,659,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะของโฉมปี 2025 เนี่ย จะได้เป็นตัวกระจังหน้า Pattern Star Grille กระจังหน้าโลโก้ BENZ เลย ชุดแต่ง AMG นะคะ ไฟหน้า LED Performance ค่ะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่คือสวยมาก ๆ เลยค่ะ ล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นล้อแม็ก AMG 5 ก้านคู่แบบนี้เลยนะคะ ระบบกุญแจ Keyless Go ค่ะ ระบบ Blind Spot ที่กระจกมองข้างก็มีมาให้แบบครบเลยค่ะ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะคะ ข้างในก็ออปชันเต็มสวยไม่แพ้กันไปรับชมเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะโทนสีดำเบาะของ A200 เนี่ยเขาจะผสมกันนะคะ ระหว่างเบาะหนังกับเบาะหนัง Alcantara นะคะ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคัน เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าพร้อมกับ Memory Seat 3ตำแหน่งเลยค่ะพวงมาลัย AMG 3 ก้านดีไซน์แบบสปอร์ตเดินด้ายตะเข็บแดงพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะคะเขาก็จะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ สามารถควบคุมหน้าจอกลางครอบชุดมาตรวัดได้เลยเกียร์ Paddle Shift มีมาให้หลังพวงมาลัยค่ะ แล้วก็เกียร์คอก7 speed นั่นเอง หน้าจอกลางกับหน้าจอชุดมาตรวัดเนี่ยติดกันเป็นจอ wide screen 2 จอเลยค่ะ สามารถ touch screen ได้นะคะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ หรือว่าง่ายๆเนี่ยเราเพียงแค่โหลดแอป Mercedes Me Connect ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ระบบปรับอากาศปรับแยกอิสระซ้ายขวามีมาให้ 2 โซนเลยค่ะ มาดูในส่วนของโหมดการขี่ของคันนี้กันบ้างนะคะ โหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode นั่นเองนะคะสำหรับตัว touchpad เนี่ยเขาจะไม่มีแล้วนะคะ เขาก็จะกลายเป็นปุ่มกดแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างดีไซน์มาแบบแปลกใหม่แปลกตากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วด้านหลังค่ะโฉมนี้เขามีแอร์ด้านหลังแยกมาให้แล้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นปีก่อนๆหน้านี้เนี่ยเขาจะไม่มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะเบาะด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าตัวใหญ่เนี่ยก็นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ พื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าเขาเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ ดูข้างนอกแบบดูเล็ก แต่ข้างในเนี่ยไม่เล็กเลยนะคะ และคันนี้ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือหลังคา Panoramic Sunroof ค่ะคุณลูกค้า A200 มีหลังคา Panoramic Sunroof มาให้แล้วนะคะ พร้อมกับม่านไฟฟ้าค่ะ ออปชั่นเต็มจริงๆ ในโฉม 2025 นี้นะคะ ราคาก็ถูกด้วยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 1,400 กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษวันนี้ 1,659,000 บาทค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหลังไฟท้าย LED ค่ะ มีกล้องหน้าหลังมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะค่ะสำหรับที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เขาก็จะมีความลึกความยาวไปถึงด้านในเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบอิสระทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ที่เขาแถมเข้ามานะคะ ก็คือเป็นตัวเตะ kick sensor นะคะ คันนี้สามารถเตะ kick sensor ได้เลยค่ะ A200 คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ เครื่องยนต์ 1,332 ซีซีให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 163 แรงม้าเลยค่ะ แน่นอนค่ะ รถออกมา 6 เดือนเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ 3 ปี 100,000 กิโล สิ้นสุดวันที่ 14 เดือน 5 ปี 2028 เลยค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้สวยกริบเลยค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลย 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD999 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์